สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันนี้ก็ พามา อัปเดตแปลงนะ แปลงที่ว่า ทำ คลิปเกี่ยวกับ ใช้ต้นทุนให้น้อยที่สุดนะครับในการทำเกษตรเนาะ ก็ ตรงพื้นที่ ท้ายแปลงก็วันนี้ก็มาลงไผ่นะ เป็น ไผ่กิมซุงนะครับ ลงไปเมื่อวานละ แล้ววันนี้มาลงเพิ่ม ไอ้ ต้นพันธุ์ชุดนี้ก็ เดี๋ยวให้เขามาติดในดินครับ แต่ว่าเขาก็มีแขนงแทงแล้วนะก็ลงปลูกไปเลย หน้านี้เขาติดง่ายนะครับตัดแล้วมาฝังก็ ติดละ ส่วนชุดนู้นก็จะเป็น ที่เราเลี้ยงไว้นะที่เราชำไว้จริงๆแล้วชำไว้ขายครับ ปีที่แล้วมันเหลืออยู่ประมาณ30กว่า ก็เลย เอามาใช้เอง แล้วก็เดี๋ยวชุดที่ปกติที่ เราขายต้นพันธุ์เราก็ชำใหม่เนี่ยครับ ชำไว้จนออกหน่อละเพื่อนๆ เวลาเราตัดกิ่ง มาทำ ไม้ค้ำเนี่ยครับ ตรงโคน เราก็มีประโยชน์เนาะเราก็มา ชำเป็นต้นพันธุ์ครับ ลงเมื่อวานก็ มันอยู่ในร่มมาก็เหี่ยว แต่ไม่ตายนะครับ ไม่ได้รดน้ำหรอกเดี๋ยวรอฝนเอา ความชื้นในดินยังพอมีอยู่ ตรงนี้แปลงนี้ก็ ท้ายๆนี่ก็ น่าจะสองงานนะ สองงาน อันนี้พุทราที่ ต้นตอมาลงไว้ครับ ก็เริ่มโตละ ชุดนี้ก็ ไว้นู่นนะครับหลังฝนหลังปีใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนยอดนะครับ ที่แรกกะว่าจะทำไว้สุดแนวนู้นเลย แต่ว่าเดี๋ยว พอละเอาแค่20ต้นพอเดี๋ยวดูแลไม่ไหวนะครับ พอดีไปซื้อพันธุ์ใน พุทราหยกขาวมานะซื้อมา2ต้น ก็เลี้ยงในเข่งอยู่ ในบ้านเนาะไม่ได้ลงดิน เดี๋ยว ก็เอายอดเขาแหละครับเปลี่ยน เป็นหยกขาวให้หมดเลย แต่ผมมีแดงอินเดียอยู่นะอาจจะมา ใส่ไว้ สวยๆ ส่วน ตรงหญ้านู้นก็ ตรงที่ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ก็ว่าจะลงมะม่วงนะเดี๋ยวหาสะสมพันธุ์มะม่วงแปลกๆ แล้วก็จะปลูกถี่หน่อยครับเอาไว้ทำต้นเนาะ เป็น ทำต้นพันธุ์ขายนะครับ แล้วก็ ที่มีลงเพิ่มเติมไปก็ มีลงขี้เหล็กครับผักขี้เหล็ก เดี๋ยวมาไล่ลงเพิ่มครับ คือขี้เหล็กเนี่ย ครับเพื่อนๆ ก็จะลงไว้ จริงๆสวนเนี้ยตั้งใจเป็นสวนผักขี้เหล็กครับแต่ว่าผมลงไม้พวกนี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว เนี่ยอย่างว่างๆตรงเนี้ยก็จะอาจจะใส่สักต้นหนึ่งแต่เราไม่ต้องเอาไว้สูงครับแล้วก็ เนี่ยแซมแต่ว่าเดี๋ยวจะมีอันนี้มาลงอีก ไอ้ น้อยหน่า นี่ก็คือลงให้ติดแล้วก็ปล่อยธรรมชาติเลยครับไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ก็ โซนพืชที่จำเป็นต้องใช้น้ำก็จะอยู่ด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวจะ ต่อน้ำมาจากฝั่งนู้น ฝั่งบ้านลากสายข้ามมา เดี๋ยวปั๊มดันมาครับ ไอ้ ฝรั่งก็โตดีนะ ฝั่งนี้ใบเหลืองไงดินมันแฉะครับ แล้วก็ มีลงมะนาวเพิ่มไป มะนาวทูนเกล้า ซื้อมาลงติดไว้ครับ10 ต้น พอดีผมชอบกิน น้ำมะนาวโซดานะ ก็ทำกินประจำนะ จริงๆแล้วต้นหลังบ้านมันก็พอแล้วครับ แต่ก็มาลงไว้เผื่อไว้ตอนกิ่ง ก็จะเน้นเนี่ยครับ อยากมีร้านต้นไม้นะขายพันธุ์ต้นไม้นะชอบขยายพันธุ์ต้นไม้ ก็ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับมาแบบ ถ่าย อัปเดตนะ ก็คือ วิดีโอแปลงนี้ก็จะไม่มีวิธีปลูกนะครับเพราะว่าต้นไม้เพื่อนๆก็ปลูกกันได้อยู่แล้ว เนาะ ถ้าปลูกธรรมดาเนี่ยนะครับทำโคกทำอะไร เนี่ยอันนี้ก็เพิ่งลง ละมุด เดี๋ยวเราตอนกิ่งแล้วก็ ค่อยมาลง มาแซมฝรั่งนะอาจจะมีขุดฝรั่งออกบ้าง ก็ตรงไหนว่างก็จะแซมไปครับมันเป็นพืช ที่ใช้เวลาครับ ละมุดนี่ถ้ามันติดแล้วผ่านไปสัก2 ปี 3 ปีนี่ปล่อยเลยนะครับปล่อยเหมือนมะม่วงปล่อยเหมือนอะไรได้เลย ไม่ต้องไปรดน้ำมันให้ต้นมันใหญ่ก่อน เราก็ดูแลเขาสัก2 ปีครับ วิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ